เอ็นดูป้าแอนอุ้มน้องพีเจ น่ารักทั้งคู่ น้องพีเจ ลูกชายจุ๋ยวรัทยาและดีเจพุฒ ซึ่งหลังจากที่คลอดนั้นป้าแอนก็มารับขวัญหลานด้วยซองแดง และยังได้บอกว่าเป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายของตู้เซฟด้วย ซึ่งตอนนั้นน้องพีเจยังเล็ก ป้ายังไม่กล้าอุ้มเลย และได้สัญญาว่าถ้าหลานโตคอแข็งเมื่อไหร่จะกลับมาฟัดอีก และล่าสุดแอนทองประสมก็ได้กลับมาหาน้องพีเจที่บ้าน น้องตัวโต ป้าแอนอุ้มหลานน้องพีเจ น่ารักทั้งคู่ใส่แว่นคูลๆเหมือนกันเลย ป้าแอนเองก็ดูจะหมั่นเคี้ยวน้องพีเจ และน้องพีเจ ก็หยุมแก้มป้าแอนเช่นกัน และป้าแอนนั้นก็ได้โพสต์คลิปน่ารักของป้าหลานลงในอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมได้เขียนว่า โดนแอนฟัดจนสลบคาขวดนมไปแล้ว